อ่า หมายตรงไหน น้องหมิงแป๊บหนึ่งนะครับอ่า น้องหมิงขับรถคันใหม่รถนี้ขับได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ายกเท้าจะกลับบ้านนะครับอ่า ไหนหมายตรงไหน หมายอยู่ตรงไหนหมายตรงไหน หมายตรงไหนหมาเห่าตรงนั้นไหนนู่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 นแล้วก็รถไถอยู่ไหน รถไถอยู่โน่นไงปะ รถไถอยู่ตรงโน้นเนี่ยปะน้องหมิงชอบรถไถ ไป ไป สี่นาที ไป bye bye ด้วยครับ bye bye ด้วยครับไม่หมิงเช้านี้ bye bye ด้วยครับ น้องหมิงขับรถคันใหม่เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ สลับกับคันเก่าเนาะ สวัสดีครับวันนี้น้องหมิงแต่ง การ์ตูนสวยเลยน้องหมิงโบกมืออีกรอบหนึ่งครับเลี้ยวรถครับเลี้ยวรถครับเลี้ยวรถครับมันจะชนแล้วเห็นปะ เออเลี้ยวรถครับเลี้ยวรถครับ เออเออเนาะนี่น้องหมิงขับไม่ค่อยเก่งไม่เหมือนคันโน้น ค่อยๆขับเดี๋ยวมีหมาวิ่งมานะเดี๋ยวมีหมาวิ่งมานะ เนี่ยเราจะทักทายหมิงหมิงนะ เดี๋ยวทักทายหมิงหมิงนะ อาจจะมีหมาวิ่งมานะ ไป กลับแล้วนะมันร้อนแล้วนะครับ เช้านี้เรากลับสายเพราะว่าพ่อไปส่งไปรษณีย์เมื่อกี้ ทำให้มาเดินสาย นี่ไงรถไถน้องหมิงดูรถไถไหมนี่ไง ดูรถไถไหมก็กำลังอันนี้พอดีเลย กงเก้งกงเก้งเลย อันนี้ซื้อบ้านหลังสวยไป ไปเข้าซอยบ้านเราแล้วครับอ่าเข้าซอยบ้านเราแล้วครับอ่า อ่า ไปมาพักที่ร่มแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรถเขามา อ่าพักแป๊บหนึ่งเหนื่อย อันนี้มาตรงรถป้าหญิงนี่ ไปถึงหน้าบ้านเราแล้วครับอ่า อ่าพอแล้วเนาะ น้องหมิงบ๊ายบายสวัสดีครับกันครับสวัสดีครับอ่า